โอ้ยครูทำอะไร เอ๊ะครูทำอะไรเนี่ย พอพอพอ สวัสดีค่ะนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้ มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ ครูชื่อว่าครูสายฝนนะคะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนร่างกายของเราเมื่อกี้เห็นไหมคะ ครูฝนทำไง โยกย้ายใช่ไหมโยกย้ายครูรู้นะ หลายคนเต้นอยู่ใช่ไหม อันนี้ปลุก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  ปลุกนิดนึงว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ ร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน ร่างกายของเราเนี่ยจะมีเรียกว่าอวัยวะ อวัยวะภายในกับภายนอก ภายนอกคือสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ สิ่งที่เรามองเห็น นะคะ เรามองเห็นเรียกว่าอวัยวะภายนอกจะมี อย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่อวัยวะภายนอกเห็นไหมคะ มีแขนมีขามีอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้ครูฝนจะพา ไปดูกัน นะตื่นเต้นตื่นเต้น นะคะ ตื่นเต้นหน่อยนะคะ มาดูที่แรก ตออา ตา นะคะ นี่คือตาของเราเห็นไหมคะ ตา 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 นะคะสะกดตามครู พูดตามครูนะคะ มาดูกัน ตอ อา ตา เอา สะกดซิ ตอ อา ตา นะคะ ได้แล้วก็นี่คือตานั่นเอง เขียนอย่างนี้ ตอเต่าสระอานั่นเองนะคะ ตานะตา ต่อไปจมูก อันนี้จะยากหน่อยสำหรับนักเรียนนะคะ อาจจะยังไม่ได้เรียนนะคะ มาดู นะคะ จมูกสะกดยังไงนะคะ จออะจะ หอมออูกอหมูก มันจะออกเสียงว่าจมูกใช่ไหมคะ แต่ถ้าสระอะเจอกับหอหีบ มันจะอันตรธานหายไปเลย มันจะหายไปฟิว เหลือคำว่า จมูกแบบนี้ นะคะ จมูกนั่นเองนะคะ จมูกนะจมูก จมูก นะคะ ต่อไป ปาก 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 มาดูว่าปากนะคะ ปากของเรานะคะ สะกดอย่างไร ปอ อากอ ปาก นะคะ อีกหนึ่งรอบ ปอ อากอ ปาก นะคะ เห็นไหมคะ ปาก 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 นะ อวัยวะภายนอกนะคะ ต่อไปหู หู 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 หูนะจ๊ะ หู หู มาดูหู สะกดแบบนี้ หอ อู หู อีกหนึ่งรอบ หอ อู หู นะคะ หู นะคะ นี่คือหูของเรา อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ นี่คือหู อ่ะ ต่อไป แขน มาดูแขน แขน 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 สะกดยังไงเอ่ย แขน ขอ แอ นอ แขน อีกหนึ่งรอบ ขอ แอ นอ แขน แขน เขียนอย่างนี้ แขนนะคะ ต่อไป มือ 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 นะจ๊ะ มือ สะกดยังไงเอ่ย มา มอ อือ มือ มอ อือ มือ นะคะ สะกดสิ มอ อือ มือ นะคะ เขียนอย่างนี้ ก็จะได้คำว่ามืออย่างนี้เลยนะคะ ต่อไป ขา นี่ขาเรียวงามสวยงามเลยทีเดียวนะคะ มาดูขาเราสะกดยังไงเอ่ย ขอ อา ขา เห็นไหมคะ ขอ อา ขา นะคะ ต่อไป นี่ได้ขาแล้วนะคะ เขียนอย่างนี้นะ ต่อไป เท้า โอ อันนี้อาจจะไม่สุภาพหน่อยเนาะ แต่ก็ต้องให้ดูนะคะ เท้า สะกดยังไงเอ่ย ทอ เอา เทาไม้โท เท้า ทอ เอา เทาไม้โท เท้า นะคะ สะกดอย่างนี้ จะมีวรรณยุกต์มาเกี่ยวด้วยนะคะ เด็กๆต้องหัดฝึกเนาะ หัดท่องนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เท้า ว้าว เนี่ยเท้า แค่นี้เองวันนี้นะคะไม่ยากสำหรับนักเรียนใช่ไหมคะ ส่วนงานวันนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะท่องนะคะอวัยวะภายนอกทั้งหมด8คำนะคะมีตาจมูกปาก หูแขนมือขาเท้านะคะสะกดให้ผู้ปกครองฟังนะคะเช่นตออาตานะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ได้ไหมเอ่ยจำได้ไหม นะคะเดี๋ยวส่วน งานนะคะเดี๋ยวกูจะส่งให้เป็นลิงก์แล้วกันเนาะ ไม่ยากไม่ยากนะคะเดี๋ยวส่งใบงานไว้ให้นะคะให้ผู้ปกครองนะคะให้น้องๆนะคะฝึกท่องนั่นเองนะคะให้ฝึกสะกดนะคะ เป็นไงคะยากไหมวันนี้ไม่ยากเนาะมาเต้นกันอีกหนึ่งรอบเลย สำหรับวันนี้นะคะก็ มีเพียงเท่านี้นะคะสู้ๆพยายามนะคะนักเรียนทุกคนครูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่